นั่งสมาธิแล้วนั่งหลับทุกครั้งทำยังไงดีครับ การที่เราหลับเนี่ยมันเกิดจากการที่เรียกว่านิวรณ์ห้ามันแทรก กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจาวิจิกิจฉาห้าตัวเนี้ยเป็นเครื่องขวางต่อความสงบ ไอ้ความง่วงของเราเรียกว่าถีนมิทธะมันเรียกว่าความง่วงเหงาหานอนหรือความหดหู่ในใจ เวลานั่งเนี่ยหลับทุกคนไม่มีใครไม่หลับนั่งสมาธิแรกๆหลับหมดเพราะจิตยังไม่ตั้งมั่นมันเป็นอุปสรรคมันเป็นเครื่องขวางกั้นต่อความสงบ ดังนั้นเราต้องฝึกวิธีการฝึกทำยังไงเวลาง่วงอย่าไปนั่งหลับลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรม ในขณะนั่งเริ่มสับประงกไปสับประงกมาเดินจงกรมเลยขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโท เวลาเดินมันง่วงได้ไหมมันได้แหละแต่มันหลับไม่ได้ไงประเด็นเพราะมันเดินอยู่ ถูกต้องไหม ถ้าไม่มีที่เดินล้างหน้า แล้วกลับไปนั่งใหม่แต่อย่าไปฝืนถ้าฝืนอดทนไม่ได้ แก้ไขทุกอย่างแล้วเอาน้ำลูบได้แล้วเดินจงกรมแล้วสาธยายธรรมแล้วสวดมนต์แล้ว อะไรก็แล้วไม่หายหลับหลับเลย นอน นอนเสร็จแล้วตื่นขึ้นมาภาวนาใหม่ทีนี้จะสดชื่น แต่ไม่ใช่ตื่นมาทีสว่างไปทำงานนะ นอนสักสิบห้านาทีพักสายตามันแค่ง่วงเหงาหานอนชั่วขณะแต่อย่าเกินสิบห้านาทีถ้าเกินสิบห้านาทีมันจะปวดหัว อย่าให้เกิน สิบห้านาทีปุ๊บลุกขึ้นมาภาวนาต่อทีนี้แหละไม่หลับละเพราะอะไรมันตั้งมั่น ทำแบบนี้ฝืนกับมัน